สวัสดีค่ะ เจอแล้ว โอ้ย เห็ดโคนใหญ่ค่ะ ว้าว ดอกที่สอง แต่อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไปหากันต่อเลยค่ะ เห็ดแป้งค่ะ ดอก สองดอก อันนี้ไม่สวยแล้วค่ะ โอ้ย เห็ดโคนน้อยออกดอกเดียว ได้ <laughs> นี่ค่ะ เห็ดโคนน้อยออกดอกเดียว เดี๋ยวหาต่อค่ะ เจอแล้ว โอ้ย วันนี้ โชคดีที่เราไม่ตามไปเขาเขาเนาะ นี่ค่ะ พอได้ละ หาต่อกันเลยค่ะ